สวัสดีค่ะเราทำทูใหม่พีท็อปไดอารี่ก็คือแบบทุกคนสภาพแบบว่าไม่ได้เตรียมตัวกันมากมาแบบงงงงสดเลย อันน <And> ี้ก็ now we are in front of the house นะคะ and we are living soon yeah แอบไ h ้ดิฮ่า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 ไม้อยู่ไหนน้องไม้ Someone got hangover โอเคค่ะแล้วเจอกัน แอลกอฮอล์สเตชั่นพวกวิห์ลส์มีคุชชั i และเ e ียร์อันนี้เป็นอะไรสปา์ค่ะและสี่เรามีเพื่อนร่วมทางอยู่ตรงนี้เห็นไหมนะเห็นไหม Yeah? You wanna hold a or You wanna hold it? <laughs> Hello Lily! Hey. I do, I do. Are you hungry bruh? Yeah, yeah. You wanna swim? You wanna go to swim? Yeah. yeah. Ready. Are you ready? Yeah! yeah <laughs> High five! Okay. อารมณ์ดีแล้วโอเคบายแบรดน่ารักมากคือเมื่อเช้ายังงอแงอยู่นะคะตอนนี้อารมณ์ดีแล้วเพราะว่าเตรียมจะไปไว่ายน้ำพิมจะเตรียมแอลกอฮอล์อารมณ์ดีแล้วน่ารักเลย มากกว่าราครนคนเลือกที่เนี่ยไม่รู้มันาวเราไปังอ่ะเดี๋ยวกินก่อนนะมนใ่างนี้เลยม เพราะแค่ตรงนี้มันแบบว่ามันลึกเจ้ากลัวมันขูดค่ากำลังงงอยู่ว่าค่าเข้าจงไหนไงเพราะทางเข้ามันเยอะเยอะเกินถูกไหมถูกไหมล่ะจะแมันจต้องทำยังไงเนี่ยเพราะว่าข้างหน้านี่คือเหมือนดีแลน่ะ เฮ้ยเอามาเามาแบรนเฮ้ยคุณคุณรียบนเิฮะไม่ใช่ทางนี้หรอลงได้อีกไหมอ้าวอ้าวอุ๊ยไ้อยถอยขึ้นไปใช่ไหมรอคือแบบที่ไหนมันจะมันจะมีช่องช่องเล็กๆหน่อยเราเลี้ยวลงเงโอเค ไล์เอรเดออนดัคะแจ็คจะไปทางนี้แต่ว่านังให้เราไปอีกทางหนึ่งแล้วก็มันจะมีทางเลี้ยวเข้าตรงทางขวาค่ะแล้วอยู่ก็เข้ามีปะใช่เราดูทางอีกที ก็คือตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าอยู่ในโหมดที่กำลังเลือกที่ที่จะลงยังไม่ได้กระบะนะคนทาไม่ไหวมากโอ้ยอากาศแบบมารับมารับขึ้นมาเร็วทุกคนขึ้นกันดีกว่าขึ้นมาเร็วข้าขึ้นตรงนี้อ่ะจะจะด้ไ่คบสี่คนนะได้ได้ได้เราผอมกันอยู่ถ้าใครจะตกก็ให้คนข้างๆตกไปก่อนเจ้าระ่มีได้บ้าได้ค่ะก็ได้ โอ๊ยไม่ช่แจ็คมึงแกงกูไะเนี่ยอีสัตตายโอ๊ยแจ็คคุณเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทนเริ่มใหม่อีกกี่หนนะคนใจร้ายวางหลุมนะเอาความทุกข์มาทิ้งไว้ที่ที่อะไรเจ้าที่กระบะไอ้แจ็คอะตอนนี้ไม่ใช่ทะเลนะแล้วดูคือทางคะคะทุกคนโอ้โห Hi guys, so here we are at uh, Lake Brockman, just about two-hour drive from um, our place. It's a pretty good day, well, not really a good day. It's still cold, you know. See the water there. We're here with the crew to get a fire going, you know, camping and just for the day, you know. Look at the day. Look at the lake. Beautiful. Just too bad, just a bit um the water is a bit cold and it's a bit windy today. But we're trying to make the most of it. But let's see who's gonna get, get into the water. But not me though. Too, a bit too cold. There he is. There he is. There's Brad there. That's Brad, are you getting the water, mate? Yeah, he's ready. He's, he's too deep, yeah? He's ready to go. I think Brad's ready to go, I think. Are you ready to go mate? Yeah. Not too cold? Yeah. Say hello, bad. Say hello. Okay, camera hello. hello. <laughs> Are you hungry mate? You sure you don't eat first? Mm. You wanna go to the toilet don't. first? Or before? Or before um, to go to the water. You did already? On the walks. Nice, nice. Alright. So watch out mate, watch out, brad There we go. That's my brother Jack. Jack Nong. he always ถามจ e มาฉันไเด้วยเขาไเ a r i, I <laughs> <'s> o <go. S 2> <two>, นะครับ Mario. เหมือน Mario มา r i o มากนี่นะครับนี่ครับคนแฮง์หนึงครับคนแฮงก์สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ <c oughs> <c oughs> รถจอดจุดกองไฟแล้วก็ลงมาเล่นน้ำกันเรียบร้อยน้องแบมกับน้องปอไปถ่ายรูปนะคะตอนนี้เราก็มาเล่นน้ำอยู่ตรงฝั่ง <Yeah. S 1> ชื่ออะไรนะคะ What's name on this? place? Brockman Brock Brockman Brockman Brock Brock like. <Be> Careful นะครับ Brett Don't go in there น nah? ะ Just come over here Just come over here Okay And we are coming with little boy Little boy You want to introduce yourself b r g h t What's your name What's your name Brett <c oughs> What's your last name อุทมอ l โคลไม่อิ l คลอิโ l ล yeah That's a little bit cold oh oh. นู่นทีดูทีมสาวๆของเรานะคะนี่นะครับชุดพร้อมแต่ไม่พร้อมเล่นน้ำนี่นะครับไม่ลงหรอพี่ก็ไม่ลงเหมือนกันนี่นะครับเจ้าปอเจ้าแบมนะครับพี่บอลนะครับครบทีมแล้วครับวันนี้แบมมานี่ถ่ายรูปเถ้าไปถ่ายตรงนูนมาสวยไม่ไม่ไปแล้วมันไม่มีแดด

ใช่ทำไมมันด <so ูจมๆวะเพรพี่น้องว่าชีคกี้พดีกว่าก็คือลงไปเล่นน้ำกับนี่ แหนูน้อยคนนี้มานะคะตอนนี้หนาวมากเพราะว่าแดดไม่ออกลมแรงก็เลยต้องมานั่งผิงไฟนะคะโชคดีที่มีไฟอยู่ตรงนี้ดีขึ้อน้องใ่ดมาเกซิในแจ็คเพราะมันจะทำดไฟกับเซน Um, do you understand, Jack? <laughs> <laughs> การเที่ยวที่ออสเตรเลียนะคะส่วนมากจะนิญญ่งแบบเป็นธรรมชาติเนาะใช่ yes เราจะมาแบบว่านิ่แบบพวกอย่างเงี้ยมาเลคมาดูที่ที่เป็นธรมธรมชาติธรรมชาตินอยแบบนี้ก็คือดีมากแล้วนะคะใ <You like S 1> นการ <it? S 1> พักผ่อนมัน of course yes but unfortunately the weather is what yeah it's a bit, bit cold a bit windy yeah we couldn't even get in the water we were p l a n i n g to get in the water yeah couldn't do it no one none of of these guys in the water you know <laughs> barely so summer come back come back camping during summer yeah that will be good time yeah so how do you feel how do you feel about this place yeah oh this place is nice really nice but next time we'll plan a better, yeah. better trip. yeah that's all right so, how do you feel good, huh? do you like it do you like of it course. yeah you like me well, I think about <laughs> it โอเคค่ะก็วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ just a short video short video yeah just come travel with us with the family t h e r yeah but this guy there he want us to come camping next time yeah he keep asking me but yeah say yes say yes to him yeah say yes to him doing yeah, <laughs> <think> something <laughs> โอเคค่ะก็สำหรับวันนี้ก็พามาเที่ยวเล็กๆน้อยๆด้วยกันนะคะขอบเหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะคะขอบคุณครับ Say something in English Yes Guys thank you for watching our video today So we we just b read So yeah thank you for watching our video so, Please like and subscribe and stay tuned for the next one You should, eh? um, Let's see what we got for extra. Okay. Let's go. See Let's you. go. Top my day.